สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบ นะครับผม สำหรับวันที่ สิบ แอดมินก็ให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง สำหรับแนวทางนะครับผมมา สี่สอง ในรอบเฉพาะกิจ สำหรับในรอบพิเศษนะผมสายวิ่งสายรูดได้ สามหนึ่ง แล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ในรอบพิเศษตัวกันนะครับผม สำหรับในรอบปกติมา หนึ่งห้า เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ สี่ศูนย์ ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก และก็ขีดนะครับเป็นกลุ่มฟรี สำหรับฮานอยนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบเอ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ หก กับ แปด หก มี หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า และก็ หกเจ็ด สำหรับแปดนะครับผม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ และก็แปดห้า สำหรับตัวกันนะครับผม สองหนึ่ง สำหรับเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ หกหก แล้วก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผมมีหนึ่ง หกสอง แปดหกสาม สองแปดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์แปดสอง เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ